มาพี่น้องเปิดกล้องมาจ้ะเรือนอีสานปังงามพี่เด้อ
น้ำบาน
พอได้กินแล้วจิ
ก่อนน่ากินเลย
กินของว่างพี่น้องเลย
สบายดีเด้อพี่น้อง
น่ากินกะติ
โดยสบายดี
โอ้ยสบายดีเด้
กินก็มี
อ
ยำหมัก
หุ้ง
กุ้ง
กับได้ที่ดินพี่น้องเลย
กุ้งซุป
นั่งนี่นั่งโอ้นั่งร่มกัน
นั่ง บ่เล่นบ่หัวกันนี่จ้ะ ไปสิไปใช้เนาะ
เชื่อเมื่อนะบ่
ไปใส่กระเพื่อน
เมื่อเด้แม่เพิ่นมารับบ่
เมื่อ
แม่เพนว่าสิมารับแล้วว่าสิไปเอามาเลยเด้
ว่าแม่เพิ่นไปเฮือนพ่อตา อ่าจ้ะ
เออ มาเลยสิมารับแล้วสิไปเอาหมากไม้มาไว้ขายเพิ่นว่าเพิ่นคิดว่าสิลงใส่บาตรมันมื้ออื่นมื้ออื่นนะเพิ่นบ่ได้มื้อวันค้านเนาะ
ข้างๆว่าใช่ป่ะ
ไปเอามื้อนี้บ่
ว่าสิไปเบิ่งหมากไม้มื้อนี้
ไม่ได้ว่าหยัง
วันเสาร์วันศุกร์
วันศุกร์อืม
บัตรข้างด้วยใช่ป่ะ แต่ก่อนนั้นวันจันทร์เนาะ
ได้สิได้ใส่บาตรตักบาตรทำบุญอีกได้พี่น้องเลยใส่บาตรเดือนสิบบัดนี้เนาะ
สิบบ่
โดยแต่ก่อนนั้น
บาทใหญ่คือกันบ่กับก่อนนั้น
คือกัน
เดือนเก้ารับ จุดก่อนน่ะ
อืม
นี่สิ
เข้าประดับดินเดือนสิบ เข้าสลากบ่เลยได้เนาะป้าแม่นบ่
ข้าวสาก
คือสิตอนนั้นนี่แหละ
เป็นข้าวสากเนาะ
มันจะได้
ข้าวสากเรียน
เตรียมตัวใส่บาตรใส่
สิบ บุญใหญ่คือกันนะ
อันนั่นกันอีกแล้วพี่น้อยได้ทำบุญใหญ่อีกครั้งหนึง
ยังได้ หาเปลี่ยนเงินไว้เฮ็ดต้นบ่ให้ไปตู้บ่ ยังบ่เฮ็ดจำมือเก่ายังบ่เฮ็ด
เฮ็ดอยู่ ตอนที่แรกมันเฮ็ดต้นเฮ็ดหยังให้เพิ่นพี่น้องเลยเนาะ
เดี๋ยวแต่ข่อยได้ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ
เฮ็ดได้แล้วเอาลงมาต้นยังคนลงเอาเบิดไปจะนำอื่นลงเอาหัวแม่
เมื่อวานนี้เราเห็นเพิ่นเอาบักหลาย
อืมคนเอาขึ้นลังขึ้นลายได้
มาจากเพิ่นเอาไปขึ้นเฮือนภาษานั่นจ้ะ
ขึ้นเงินดีก็ ทางพ่อตาคนกะส่งสการมื้ออื่นพี่น้องเลย
มันเสาร์เนาะ
วันเสาร์
สองมื้อบ่สามมื้อเนาะ
สามมื้อสามคืนเนาะ สามคืนมาเลย
สามมื้อ
ทางกับเปื้อนกับเปื้อนจะสิไปทางไหนพี่น้องไปใส่ก็ได้
ทีนี้แดดแดดแน่ได้มื้อนี้กะบ่ทางทางพอเพิ่งเพิ่นก็เมื่อซอยเรียกพ่อเพิ่นแล้ว
มาแล้วมาจ้ะ
มาแล้วมื้อเช้านี้
เห็นแดดได้เนี่ยมาเราเฮ็ดเวียกติ
เพิ่นว่ามันแดดแดดออกเพิ่นว่าอืม
เราเฮ็ดเวียกก็มาช่วยละเนาะมีเวียกเฮ็ดบ้านเฮาก็บ่ได้มีหยังนี่แหละ ถ้าแต่เกี่ยวข้าวเนี่ยพี่น้องเอ้ย ถ้ามันแดดก็
ยังบ่ได้ไปเบิ่งเนาะทางในผลจักเป็นจังได
ออกแล้วว่าข่อยยังบ่ได้ลงเบิ่งเขา
แต่ว่าพอเกี่ยวแล้วจักติ
ออกแต่โดนอะไร
ว่า
มันแห้งก่อน
ลง อยากลงไปอยู่หากว่า
ว่าจะลงไปเลาะอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันให้มันแห้งก่อนให้มันนั่นก่อนเนาะไม่ใช่
ยันมื่น
ออกแต่โดนแล้วมันนี่ยันว่ามันแบบฮอดใจแล้วนะยังบ่ได้ออกไปเลย
ว่ามื้อใช่มันลง
ไม่ผลซึกหมัวยังบ่ได้ออกไป
ฝนตกทางไปมากกับเปื้อนกับเปื้อนไปทางใดกะ ยาก
น้ำล้นห้วย
แล้วลงไปเบิ่งแล้วบ่
พอดาพอดีรถไปบ่ได้ได้ได้
ไปหาหน่อไม้วัน
เออได้บ่
อ๋อน้ำหมากว่านี่ไปหาน้ำใหม่
หาหน่อไม้
อ่านั่นจังว่าแต่เก่าเราบ่อยากไป
ไปทางไหน
ไปบ่งง
ว่านนี่บ่อยากไป
เออ
น้ำรวดไปหาน้ำใหม่
ฝนตกแบบไปอันน้ำหมากไป
ได้บ่
พอดีแก
หาน้ำไม้
มาแกงบ่ แกงเลย
เห็นแล้ว
ผู้แบ่งให้นางกินน้ำแน่
เป็นขูดเหมาะว่านี่กัน
อ๋อ ไม้หยังไม้ไผ่นี่บ่
เข้าไปฟังนั่นได้คือสิหลาย
อืม
ไม่ไผ่เท่านั้นนะ
อืมฟังบ้าน
มันไปว่า
น้ำกอยเอ้ยไปหายาป่ากับอันนั้นว่านกับนาลี
ไปเพื่อเพื่อหาเดินเถอะ ไปแล้ว
ก็ได้แล้วหน่อไม้อันนั้นนะ
ที่ขยะอยู่น้ำกอยจะจุดนะปะ
อ่าแม่นนะเออไปแม่ก็เห็นหลายหลายไม่ถึงน้องนี่แน่
หลายครับ แรงขี้เลือะอยู่
ไม่เที่ยว
กินแน่ทุเรียนพี่น้องเอ้ยกินนั่นนี่มาเด้อ
พุง
มาหุ้งจุก
หวานอยู่บ่ยังบ่ได้ชิมเลย
มานั่งนิ่นน้ำกันมานั่งนิ่นน้ำป้า
มานั่ง
ไปทางใดไปทางไหนเจ็บแข้งเจ็บขาอยู่
เว้านัวหัวม่วนกันดิ
เจ็บแขนเจ็บขาเออนางยังบ่เจ็บแขนเจ็บขาบ่ยังบ่เตือนบ่สิ
ยังไง
ผู้สิได้ยังบ่เจ็บดิ
เตือนคลอดลูกกัน
ผู้สิดูแลบัดให้เจ็บก่อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย
คุยสิได้ยัง
ทางป้ายังเจ็บ
ขนาดนั้นเนาะ
ยังบ่เจ็บแขนเจ็บขาอยู่บ่
ก่อนเลยนะเจ็บแข้งเจ็บขาถ่ายได้ทางนี้
ยังนะ
บัดผู้สิไล่บัดยังว่านั่นอยู่
เพิ่นว่าว่า คนสีคลอดลูกนี่ตีนมือบวมได้เพิ่นละ
บวมไหมบ่ฉัน
แต่ก็เก่าแล้วเพิ่นถูกเองเจ้าบวมนะบ่
บวมบ่
บ่นะคือยังปกติอยู่
อ่ายังเหิงขาเนาะ
ยังหึงแท้
ได้บิดได้สิ
พร้อมไหม
อีกหน่อยเนาะ
พร้อมเลยบ่
เป็นได้เสียป้าป่า ไอ้ เคยมีมาก่อนน่ะเนาะคนละสองคนนี่ก็สองคนเลย เป็นได้ได
บ่
มาถามความรู้สึกป้าป้าพี่น้องเลย ว่าได้ลูกอาการได้ลูกนี่เป็นจังได
ไปไงเราเบิ่งดูเราให้เราฟังดู
เป็นได้ปะ
ข่อยบ่อยากสิเล่าข่อย
แต่คนบรรยายบ่
ป้าใหญ่นี่ก็ สองคนเนาะป้าเตอร์ก็สองคน
โดย สองคนหัก
สองคนกับที่ผ่านมานี่ก็
ป้าเป็นผู้หญิง ข่อยเป็นผู้ชายหักจักสิเจ็บคือกันบ่บ่
เอาไม่ได้คือกันได้เนาะ ไม่ได้คือกันได้สองคนนี่กันเนาะ
บ่คือซะ ผู้หญิงกับผู้ชายบ่คือกัน
ก็คือ
บางคนว่าเจ็บผู้ชายก็เจ็บผู้หญิงแบบใดก็บ่คือกันหั้นนะ
ทางบ่บ่ฮู้ว่าเป็นหญิงผู้ชายคือกันแบบใดเป็นต่างกันแบบใดแต่ว่าระหว่างสองคนนั่นน้องคิมกับน้องคิมนี่แบบบ่คือกันนะ
ตัวใดสิได้ยากกว่า ตัวใด คนใดหั่นนะ
คนใหญ่เนาะแบบว่าเฮายังบ่จักบ่คือว่าแนวใดบางที
ยังใหม่ๆเนาะ
บางทีเฮาก็ยังบ่จักว่านะ
ยังแบบเฮาใหม่เฮาแบบ ยังบ่เคยผ่านมากับมันก็ยันยากพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า อันนี้น่ะ เฮาก็ว่า
ยัง
ว่าเจ็บอยู่หากบ่แม่นว่า เจ็บแฮงจนๆเนาะก็เจ็บพอไปพอมาได้นั่น
นี่บ่
วันเสาร์พุ่นไหนตั้งแต่วันเสาร์จนฮอดวันอาทิตย์ได
ผู้นี้ อืม
ผู้ก่อนเอื้อคิม
แบบเจ็บเฮาแบบได้ธรรมชาติเนาะเฮาบ่ได้ได้แบบว่าไปหาหมอหาหมอนะพี่น้องเอ้ย
มาเอื้อชิมบัด
ไปอยู่เรือนอยู่ซ่านเฮานี่แหละเนาะ
ได้อยู่เฮือน
ประมาณ
ได้หมอตำแยบ้านเฮาเนาะเฮาบ่ได้ไปหาหมอแบบหาหมอในหมอในเมืองหาหมอทางแพทย์ทางหมอเพิ่น
สิบโมงสิบเอ็ดโมงกลางคืน ก็ได้อัน ตีสองกลางคืนเลย ก็ใช้เวลาบ่ถึง
ที่สองบ่
กลางคืน
แล้วความเจ็บมันต่างกันจังได๋บัดนี้กับคนน้อยน่ะ
มันก็เจ็บแบบเดียวกันแหละเนาะแต่ว่ามันแบบ
ความเจ็บมันก็เจ็บคือกันเนาะแต่ว่าเจ็บ
เอาคือ
มันสิ
ง่าย
ว่าต่างกันสิดอก
ว่าได้ได้ง่ายสินะอันนี้แบบว่าความหมายคือว่าผู้นี้น่ะมันหึงเนาะ
อืม
อืม
มันก็เจ็บก็เจ็บหึงหลายมื้อว่าง่ายๆก็คือวันเสาร์จนฮอดวันอาทิตย์อันนี้น่ะได้วันอาทิตย์เด้
อืมอืม แต่ความเจ็บน่ะเจ็บคือกันแต่ว่าอันเพิ่นว่าว่าที่ว่าได้ยากน่ะมันมันเจ็บเฮิงหั้นนะ
เจ็บคือกัน มันมันคือว่าเจ็บหึงเจ็บง่าย
เออ
เพิ่นก็เลยว่าได้ยาก
เจ็บง่ายได้ง่ายแต่มันก็แบบว่าเฮาผ่านพ้นในเวลานั้นไวเนาะมันก็ถือว่าไวถือว่าบ่ยากหั้นนะ
อืม มันก็ว่าได้ง่าย เพิ่นก็เลยว่าเว้าเจ็บอันได้ง่ายหั้นนะมันก็ว่าบ่เจ็บบ่เจ็บแต่มันก็เจ็บคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะไผคือสิฮู้แหละเจ็บโรคนะ
ถ้าผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายนี่บ่ฮู้เนาะว่าเป็นแบบใด
เพราะว่าทางป้าใหญ่นี่ก็เป็นผู้หญิงเบิดสองเนาะอันนี้ทางป้าเติ้นนี่ก็ผู้ชายเบิดสอง
ว่าป้าก็ยังบ่เคยได้ผู้ชาย เป็นผู้หญิงผู้สอง
โดยไปดูผู้ชายผู้ชมพี่น้องเอ้ยจะว่าดีใจน้ำลานจะว่าได้ข่าวจะร่วมซะมื้อนะ ตื่นเต้นได้ด่านผู้หญิงวันยังว่าได้เข้าชะลมน้ำชับเอ้ย
ตื่นเต้นแฮงติ
หลานผู้หญิงก็สิดีใจจักเนาะผู้หญิงกับผ่านมาเท่าไหร่เอ้ยพิม
เอาสิได้มันยิงอีกว่าตะกี้บัดนี้มันใหญ่เลยเด้
น้องชิม มาน้องเชออีกเป็นผู้หญิงสามเนาะมาเป็นสี่อีกบัดนี้สิได้
น้องเชออีกติ
ใหญ่บ่
สามสิบสี่แหละ
ใหญ่
ไอติมก็เป็นสี่มีผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิงมีแต่เพิ่นผู้เดียวติ
อีก
จังว่าเจ้าชอกไป
ช็อกไปเลยแล้วเนาะ
ชอกไปเดียวเจ้าได้ผู้ชายผู้เดียวจ้ะ
หมู่ได้ผู้ชายหมู่ได้ผู้หญิงหมดติ
หมูได้ผู้หญิงบ่เตะได้ผู้ชายก็ได้ชอกที่จ้ะ
อันญาติพี่น้องสี่ห้าคนพี่น้องเอ้ยแมนเตอร์ได้ผู้ชายคนเดียว หมู่ได้ผู้หญิงหมด
ได้น้องเตอร์กับน้องต้า
ได้
ชัดเจน
อยากได้ผู้หญิงก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเอาใหม่ก็แล้วเท่านั้นแหละผมมีแต่ข่อยได้สิเกิดใหม่บัดนี้
เอาไหม
<laughs> ทำได้ใหม่มีแต่ข่อยได้สิเกิดใหม่แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วเท่านั้นแหละบัดนี้เนาะ
เอาอย่าได้ได้ผู้หญิงใหม่วะ เอาแล้วบ่
แต่ทราบป้าว่าตามจริงแล้วนี่ก็
เบิ่งสุขภาพตัวเองมันมันสิ
บ่ไหวได้เนาะ
บ่บ่บ่ได้แล้วบ่ได้
ถ้าเลี้ยงหลานดีกว่าได้
ไหวบ่
โดยอันเลี้ยงหลานนะพ่อสิได้อยู่พี่น้องเอ้ยคำให้คลอดลูกได้เองนะคือสิบ่ไหวดอกร่างกายเฮาก็มันก็
บ่ไหวดอกร่างกายบ่พร้อมล่ะ
บ่พร้อมแหละเนาะมันบ่คือตะกี้ได้เฮาแต่เฮาตะกี้เฮาก็หันก็แห้งเนาะมาบัดนี้ตกลงมาก็มันก็ เป็นน้ำอายุเฮาก็หลายแต่มันก็
คือว่าคือ คือสิบ่พร้อมแล้วเบิ่งช่วงนี้ติ
นั่นนะ บ่บ่ได้ดอก แต่แบบเฮาเป็น
บ่ไหวได้ป้าก็บ่ไหวกัน
เจ็บไข้เล็กน้อยก็ จักสิได้เนาะ มันสุขภาพบ่แข็งแรง เนาะมีเอาบ่ได้นั่นทีเดียวนะ บ่คือเฮาตะกี้มันก็ใครแน่เฮาบ่ได้เจ็บบ่ได้เป็นด้วย
หนุ่มยังน้อยเนาะ
พอบ่
นมน้อยบ่
เอาตะกี้วะ
บ่บ่นุ่มบ่น้อยก็ใครแน่เนาะมันก็เฮาก็โรคภัยก็บ่ได้เป็นหลายขนาดนี้อันนี้โดยจักโรคหยังโรคยามันก็รุมเรื่อมกันอยู่โดด
เอาตะกี้กันเนาะ อายุก็ยังน้อยกว่านี้อยู่อ่ะ อืม
กับเลี้ยงลูกมาหลายปีจะเมื่อยแล้วบ่
แล้ว
เนี่ยก็พอแล้วข้อยก็
เลี้ยงลูกกับเมื่อยมา อยากได้อยู่ทางอยากได้แบบมันยิงค่ะเป็นลูกเฮาน่ะมันหักเฮ็ดได้
ยาดอกหาเลี้ยง
เกิดได้มาเป็นผู้ชายเถอะเนาะ
หาเลี้ยงหลานก็พอละซั่น
ก็คือเอา
เอาเรียกรามแล้วเฮ็ดได้
ถ้าเลี้ยงหลานเอาพอ
เลี้ยงหลานซอยกัน
เลี้ยงช่วยกัน
บ่เจ้าได้เสียเป็นได้บัดนี้ ว่าได้ผู้ชายได้ได้ยากหรือได้
เป็นที่ไหน
นั่นอยู่บ่สบายอยู่บ่
โอ้
ถามป้า ถามป้าก็บ่รับไปเผา
สองมื้อบ่ได้เอาก็ได้บ่ได้ง่ายเด้อ
บ่ปะ อืมคนไหน ไอ้เตอร์บ่
ไอเตอร์แหละ
คุณเตอร์นั่นแหละ
โตมือติ
กลางคืนเบิดเนาะกลางคืนเบิดเนาะ
ตอนทางโบงเนาะตอนทางโบงเนี่ยมันจน
ไอ้ตานี่ก็
จนฮอด
ตอนแลงเจ็บตอนแลงฮอดตอนเช้า
ตอนเช้า
ก็ใช้เวลาก็เฮิงเดียวอยู่ห่างไกลกว่าหมออ้ายอยู่เนาะ เดี๋ยวว่าเป็นแม่เก่าคืนเนาะ
บ่แบบแบบว่าเฮาเจ็บแต่เฮาพอทนได้เฮาก็ว่าแบบว่ามันบ่เจ็บแฮงนะพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยว่ามันบ่เจ็บ
เดี๋ยวเฮาจักเนาะ จักมัน
แต่มันมันก็เจ็บคือกันเฮาอะเฮาเฮาจักได้เด้ เมื่อเฮาเป็นแม่เก่าแล้วเฮาก็จักว่า เจ็บแบบนี้มันสิสมควรออกบ่หรือว่าบ่สมควรออกหันนะ บัดที่เฮาเฮาเป็นแม่ใหม่บัดเฮาบ่จักว่าเจ็บ
จักออกซำใด
จักแต่ว่าเจ็บแหละว่าเจ็บโลดนะเฮาบ่จักว่ามันสิออก
จักสิฮอดตอนใดออกบ่
ซำใดมันสิออกหันนะอันนี้เฮารู้สึกว่าเจ็บแต่เฮาก็บ่ได้บอกไผแต่คือน้องต้าเพิ่นนี่ก็เจ็บอยู่เจ็บก็แต่พ่อเพิ่นอยู่นำกันก็บ่ได้บอกแต่ก็เท่าเฮิงเติบผู้ใดจังโทรมาบอกป้าจังให้มานำป้า
รู้สึกว่าเจ็บ เจ็บแฮงเติบผู้ใดติจังปลุกเพิ่น
ถ้าเจ็บว่าเออกล้าว่าช่องสิได้ง่ายแน่
บอกเพิ่นสิเนาะ
ป้าเมื่อก็บ่ได้ถึงไว้เนาะ ได้ง่ายอยู่
อื แต่ว่าความรู้สึกไอ้ความเจ็บนี่ต่างกันบ่คนอ้ายกับคนน้องนี่
เพราะว่าเฮาเจ็บแล้วเฮาก็พอทนได้หั้นนะ มันก็คือกันเจ็บนะห่างแต่มันเจ็บเหิงเจ็บง่าย
คือกันบ่ เออ
นั่นเนาะ มันเจ็บเจ็บคือกัน
อายันว่าแบบว่าผู้ใหญ่กับผู้น้อยผู้ใหญ่บัดว่าเฮามีประสบการณ์ไอ้เฮายังบ่มีประสบการณ์สิเด้
มันก็เจ็บกับเรื่องเจ็บหักบอกกับเพื่อนว่าเรื่องเจ็บพี่น้อยมันก็เจ็บคือกันแต่
แต่ผู้น้อยก็
มันเจ็บง่ายได้ง่ายกับอันเพิ่นเนี่ยเจ็บเรื่องเจ็บก็เจ็บกันแต่ว่าไล่ไว้หั่นนะมันก็ว่าเจ็บ
บ่เฮิงติ
เออมันบ่เฮิง
ในเวลาบ่เฮิง
มันใช้เวลาบ่เฮิงก็เลยว่าว่า บ่บ่นั่น
บ่เจ็บ
บ่เจ็บแต่มันมันก็เจ็บคือกันเนาะ
แต่ว่าส่วนมากสิได้กลางคืนเนาะ แม่นบ่
กลางคืนเบิดเลย
อืม
เบิดเลยบ่เจ้าก็
ตอนเช้าไอเตอร์
บ่ความหมายคือว่าเจ็บกลางคืนหั่นนะ
เจ็บกลางคืนแต่ว่า
อันนี้ก็เจ็บตอนตอนแลงเนาะ
หากได้ ตอนเช้าแปดโมงเนาะ
ตอน
แต่ว่า
แปดโมง
แลงมาได้ตอนเช้า
ส่วนมากนี่บ้านเฮาเนาะคือสิมักเจ็บแต่กลางคืนนะ
มันเป็นเวลา
แม่น
เป็นหยังบ่
สงบบ่
มันเวลาสงบเล็กน้อยบ่ได้ในเฮาเฮานอนเฮานิ่งใช่ไหม
ได้เวลาเฮานอนอันบ่ นอนเฮานิ่งบ่อย่างที่ว่าจะม้อย
แม่นบ่
ว่าไป
อย่างที่ว่า
มีคนเว้าหลายคนอยู่เดะก็เลยว่าอื้ออยู่บ้านเฮาคือว่าคือว่าเจ็บท้องกลางคืนกันส่วนหลายสินะ
สิดอกเนาะ ไปมีแต่ได้กลางคืนนะ
ไอ้พี่มันกลางคืนเจ็บกลางคืน
อืม
ก็ได้ตอนเช้า
ตอนตอนเอ้ยเอ้ยชิมมี่ตอนข่อยลงมานะอันป้านั่นเราไปตื่นนั่นนั่นน่ะเนาะ
ไอ้เตี้ยนั่นน่ะบ่บ่ใช้เวลาหึงอะนะ
อืม
คราวเดียว
เจ็บไปแล้วเนาะ
ก็ถือว่าคราวเดียวนั่นเนาะประมาณสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงกลางคืนหั้นนะ
อดนะเดี๋ยวก็ผ่านไป
บัดนี้
เดี๋ยวก็ผ่านไป
สู้ๆ
ฮอดนั่นสอง สี่สองก็ได้
เป็นได้ได้เนาะข่อยเนาะ
โอ้เป็นไรเจ็บก็บอกให้เนาะเจ็บทำไรก็บอก
จำไรก็บอกกันได้ว่าญาติแน่เนาะทางไปมาก็อู้ยพี่น้องเอ้ย
พอได้ เพื่อไปตีเพื่อไปฮอด
เปื้อนเปื้อนเนาะ
สมมุติว่าไปหา
ทางอาจารย์
ฝนตก
หมอหาหมอกันเนาะ
เพิ่นบอกว่า ขับเจ็บแต่บอกรถอะว่าเดี๋ยวสิพามาหาหมอก่อนยันว่าไปทางเพื่อไปฮอดอะว่านะ
อืม
มันไปยากมายากเลยเพื่อไปรถเต้นน้องเด้งน้องเด้งหัวกลวย
นั่นแหละ
ถ้ามันนำหนทางเนาะอืมโหดเลยดิ
หัวเมีย ไปไปคนเมารถคือข่อยโอ้ยแล้วแล้วบ่ได้นั่นบ่ได้ไปว่า
แท็กซี่เบิ่งน้องแท็กซี่เบิ่งไผแล้วเนาะผู้ที่ท้ายแท็กไผเบิ่งไผแล้วไปฮอด
เอ้าเนาะคือไปตลาดคือไปอันว่าซื้อของน้ำแมงเชื่อมันนั่นแหละ
อืม
เมารถ
เมารถกันจะพึ่นติ
ให้มันไปตลาดใกล้ๆนี่ค่ะ
เอาเขาหมอก็จะไปไกลแล้วอ่ะ เมาใครแน่พอได้รู้สึกตัวไว้อยู่ไกล
ไอเตอร์บ่ไปเลยไอเตอร์พี่น้องเอ้ย
พอได้เบิ่งอยู่ติ
แต่ว่าอยู่หมอแขวงเนี่ยมันสิไกลเด้อเนาะประมาณสามสิบกว่ากิโลนี่ก็โอ้ยจักไผสิเบิ่งไผยัดเบิ่งป้าหลายๆกว่าได้
ได้แนวดุอ่ะ
ไม่ใช่สิเบิ่ง
ไอเฮ็ดที่ใดเนาะพ่อแม่พี่น้องมีคำแนะนำบ่ว่าการเมารถเฮ็ดที่ใดพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแบบใดว่าให้มันเซาหั่นน่ะ
เอาเมื่อวานนี่ ไปเนาะ
แม่นบ่
ซื้อยากิน <laughs> เวลาสิไปไสมาไสก็
อืม กินก็บ่เซาติ
บ่ได้บ่
นี่กินตลอดยาที่มันแม่ตู้เพิ่นเอามาแต่ประเทศนอกเนาะ
ต้องนั่งรถเรื่อยๆที่จะ
แล้วให้กินอยู่กินก็คือเก่า
นั่นว่าแบบนั่ง
นั่งเรื่อยๆก็ไผสิไปมีเวลาให้เจ้านั่งเล่นอยู่
บ่อยๆจ้ะ ข่อยตะกี้ก็เมาอยู่ได้ก็แบบว่าถ้าไปไทยมานี่เฮานั่งรถไปรถมาซี้นะ มันรถ
จักแหละมันเป็นน้ำเฮานี่แหละ
หายเลยบัดนี้
มันบ่หายดอกข่อยว่า
เมาอยู่เวียนหัวเวียนหยังหักบ่ได้ถึงกับว่าอ้วกออกอ้วกหยังซี้นะเมื่อก่อน
ส่งเลย ส่งสิว่าส่งให้เซา
บ่ทราบว่าตะกี้นั้นมักได้ขี่รถนี่
อืม
มักก็สิว่ายามักไปกรุงเทพมันได้ไปกรุงเทพนำหมู่อยู่ได้เพิ่นได้
<laughs> ได้ไปแล้วหมู่
ว่าว่า
ได้ไปนำหมู่ได้หลับวัดเพิ่นได้เลยนะ
อีก
ก็ได้ไปอยู่เนาะ ครับไปเทื่อนึง แต่ตอนนั้นแหละคือว่าแบบแบบเฮาขี่ลายบ่หรือว่าไหนๆเนาะไป
ไปกรุงเทพเคยไปอยู่แต่ไปกันรอดตายไปพี่น้องเอ้ยเพื่อจะไปเพื่อจะฮอดกัน
แบบคิดมาเลยตลอดนะนะ แล้วก็เมามาเลยก็เบื่อรถเบื่อหยังเลยถ้าของมื้อนี่เลย แต่กี้น่ะก็ว่าแบบมักชุดไปใส่เด็กขี่ไกลใช่แบบว่าเฮายังบ่เคยมีรถหรือว่าวันนอกเฮาเนาะก็ไปทางไหนก็บ่ได้ใส่ขี่รถนะก็อยากขี่
โยกเมื่อก่อนบ้านเฮาก็ขี่รถทุ่งรถไถไปซี้แหล้วเนาะ
บัดบัดได้ขี่ได้ก็บัด บ่คักบัดนี้บ่สบายว่าง่าย
ช่างเป็นเนาะช่างเป็นขี่รถให้มันสบายกับเมา
เอาว่านี่ไปกินเพอเด้แม่น้องอนนท์เรายังว่าอยู่ว่าลูกแล้วนั้นเมารถกะดอกกะเดี้ยได้กินติดเสือนำพ่อกะโอ้ล่ะวะปวดหัวฮากแตก
ลูกเราบ่ มันเวลาเปิด
แบบฉันได้แบบได้
ฮากแตนล่ะ
ประตูขึ้นไปกันนั่นเราได้
ค่อยเข้าใจได้แล้วเลยนะเข้าใจได้แต่น่ะเนาะแบบนั้นเลย
แบบเนาะ แบบนั้นแหละ
ได้คืนน้ำคนอื่นนี่ก็อืม
แม่งเชื่อว่า
อาการออกเลย
บ่คิดพุ่นน่ะบ่คิดใส่มาเฮาเมาเอ้าเฮาก็บ่ได้คิดเนาะแต่มันน่ะ
มันเห็น
คือว่าขึ้นรถแล้วมันอาการมันมารถนะ
มันเห็นน้ำตาเฮาเนาะ
มันแบบนี้เลยติ
อาการมันขึ้นแล้วมันแบบจุกขึ้นมารถได้
ปึ้งรถบ่
ว่าง่ายๆนี่คือว่า เฮาเนี่ยสิไปหันนี่แหละคือว่าสมมุติว่าแม่น้องเซอร์เนาะโทรมาบอกว่าไปหันนี่ไปตลาดบ่เนี่ยมันมันแบบขึ้นไปได้ทางนี้เด้มันบ่ทันได้ขึ้นรถช้ำแต่ว่ามัน
ได้แล้วเนาะ
อาการนี่ขึ้น
ยัง
เตรียมเลยบัดนี้
นักเลยสายเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
นักนักนักไว้เนี่ยนักอยู่ยังบ่ยังหาคำตอบบ่เจออยู่ว่าสิเฮ็ดได้แบบแก้ไขแบบให้มันนั่น
ใช่เนาะ ใช่น้ำมัน
แบบพอผ่อนผันได้นะเนาะพอให้ไปทางใดได้สะดวกแน่นะ
เป็นได้ก็คือ
นี่น่ะบ่มีเลย
จักเนาะ จะมีวิธีใดพี่น้องยาแก้เมาแก้เมารถเมาเฮือก็กินอยู่เนาะบางคนก็ว่าถ้าใส่สมบอกสมบือถ้าใส่อันต้นคอต้นหญ้าก็เฮ็ดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดมาเบิดทุกวิธีทางที่พ่อแม่พี่น้องแนะนำมาเนาะ
บ่มีวิธีเลย ชาวปี้เฮ็ดแล้ว
ไปทางไหนมาก็โอ้ยรอดตายมาพี่น้องเอ้ย ทางแม่น้องเชื่อเพิ่นก็พาลูกพาหลานอยากไปเลาะไปดินอยู่แคมป์คลองหยังก็
มีแต่ให้ขี่รถไถไปเท่านั้นแหละเนาะ
อืม
ไปก็โอ้ย จำใจไปน้ำลูกนั่นแหละ
ลูกก็อยากไปลิ้นเนาะลูกก็ได้
ลูกก็อยากไปลูกก็เมาคือกันหันอยากไป
มา อยากไป
ไอเตอร์น่ะยาได้ไอเตอร์นี่
ไอ้ตาน่ะเมาเงียบไอ้ตาน่ะเมาเงียบไอ้ตาน่ะ เมาแหละเมื่อยอ่ะนะบ่บ่อ้วกหางเมื่อยไอ้เตอร์น่ะอ้วกอ่ะนะ
บ่ไหวเลยบ่บ่สู้ได้ไอเตอร์เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยสู้ได้
เมาก็บ่คือกันเด้ ถ้าบ่อยากไปได้
ชวนไปไสบ่อยากไปได้
เออ
น่ะขี่รถไปแต่นี่แต่เฮือนใหญ่มีไปหาเฮือนแม่เชื่อแล้วยังบ่อยากไปสิว่าไป
เรายาละมือ
เฮ็ดได้ลูกกับพี่น้องไปเมากะจนหลาบเลยขี่รถกะ
เราก็แบบว่าย่างขึ้นไปดีกว่านะเนาะแต่ขี่รถใหญ่ขึ้นไปนี่
แม่นเมาเลยจักสิว่าที่ใดเนาะก็คนบ่เข้าใจก็คือว่าโอ้ยชั่วแท้ขี่รถก็เมาจังซี่นะ
แม่น ก็มีอยู่ใดมีบางคนเว้าอยู่นะ
ก็ย่าเนาะ
บางคนก็
เข้าใจอยู่เนาะ
ก็ย่าเพิ่นเฮ็ดได้ได้จ้ะเฮาเมาช่วยดี
เข้าใจอยู่เราเคยเมาเด้
เฮ็ดได้ได้
ก็ยอมรับเนาะ
นะเราบ่เมาแล้วก็เราก็เข้าใจหมู่อยู่ได้
ก็ยอมรับเพิ่นว่าว่าชั่วก็เนาะแต่มันก็ ช่วยดีแหละเฮ็ดได้จ้ะ
ไม่ได้ก็ยังชั่วคือเก่าติ
แต่ก็ยังชั่วคือเก่าพี่น้องเอ้ยยอมรับอันนี้น่ะเนาะจักสิว่าได้ใดเฮ็ดได้ใดหั่นนะ โยมมันจักก็เฮ็ดแบบว่าเฮาก็พยายามทุกวิธีทางที่ว่าแบบว่าหามาเฮ็ดให้มันแบบว่าบ่เมาบ่หยังหั้นนะ มัน
กันบ่อยู่
มันก็กั้นบ่ได้อีดี
เนี่ยบ่อยู่แล้วล่ะเราโทรมาบอกก็ขึ้นรถที่ทางนี้
ก็ จักสิเป็นขึ้นว่าว่าบ่ได้ว่าว่าขึ้นรถได้ขึ้นกอง
ข่อยยังอันอ้วกก่อนป้าอยู่ว่ามื้อนั้นว่า
ขึ้นคอไปเลย ขึ้นคอไปเลยบ่แม่นว่าหยังได
ว่าทำไมเชื่อนะ
โอ้
อาการออกเลย
ต้องพกถุงและนั่นนี่เนาะ ติดตัวไปตลอดแหละอยากอ้วกยามใดก็ใส่แน่
เว้าเพื่อพอแห้งแล้ว ตาม เพื่อเพิ่นไปคลอดลูกเนาะ จักสิได้ไปนำหรือบ่ได้ข่อยพอแห้งได้นี่
ไปก็อยู่เฮือนท้า
ถ้ารับร้านนี่พี่เลยติ
รับหลานอยู่พี่แหละ
ใกล้ได้พี่น้องเอ้ย
จักมื้อนะเพิ่นแบบว่าสมมุติว่าเราไปโรงหมอสินะจักมื้อเราสิได้กลับ
แล้วแต่เฮาเนาะ
แล้วแต่เฮาได้เฮาแข็งแรงก็
ทำได้ก็คลอด
มา
อ๋อ
อ่าแข็งแรงก็
ได้เลย
บ่คือว่าอยู่หมู่อยู่พุ่นนะหมู่อยู่พุ่นว่าสองสามมื้อสิเด้
เบิ่งแม่ลูกแข็งแรงเพิ่นก็ให้มาแล้วนะ มื้อเดียวก็ให้มาเนาะทางบ้านเฮา
บ่
เออเฮาได้พี่แล้วก็
แบบว่าเราแข็งแรงสิ
แต่เฮาได้บิดเฮาถ่ายเบาถ่ายหยังสะดวกสบายเพิ่นให้
เฮาแข็งแรงก็มาเลย
อืม
มา บ่ได้ยากดอก
แล้วแต่เราสิติ
คันว่าเฮาบ่แข็งแรงก็สองสามมื้อคือว่าหั่นแหละ
อืม
ก็เขาเพิ่นใช้คือยาเรียบร้อยเพิ่นเอาเบิ่งนั่นนี่แล้วก็
กั้นใจพี่น้องเอ้ยนอนกลางคืนก็ฟังเบิ่งเพิ่น
ยันว่าเพิ่นปลุก
ยันว่าฝนปลุกเจ็บท้องบ่
เจอปลุกหยังก็แม่นจนท้องไว้ก่อนนะเนาะช่วงนี้เนาะ
มื้อนั้นฝนตกแน่ลูกว่าเบิ่งได้ยันว่าฝนพากแน่ยันว่าเราเจ็บท้องยันเอิ้นบ่ได้ยินแน่
ลุกอยู่แล้วเนาะ
ย่านนะ แมงเตอร์ก็เลย
อันใดซะ
สิกล้า
เมื่อนอนพุ่นแหละนอนเพิ่นพุ่นแหละ
เฮ็ดได้เดียวบ่เนาะ
ทางอันนั้นเพิ่นเมื่อกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ปลุกหมู่แล้วบ่
อยู่เป็นจังไดก็บอกก่อนได้ว่าบอกแต่เนิ่นนะ
พอได้เนาะ
อ่ะมากันเที่ยวอยู่ เบิ่ง
ว่าตื่นมาบัดนั้นสิเฮา
อ่าเบิ่ง มามาเลยมาเลย
แต่ว่าแท้
เบิ่งเบิ่ง เฮ้ย
พูดได้
ไล่มาก็เบิ่งเซลอยู่มาก็ได้
เนาะมาลายแท้เฮือนเรานี่หาจะเบิดบ่ปะ
มาห้าวคนได้ มาแมงเชื่อกับมาน้ำว่าอันน่ะ
บ่แล้วบ่ มาเบิดทุกที่มาปาเตอร์ก็มา
มาเซลอยู่ มาพระเจ้าเลย
มาแม่น้องเชอก็มา
อืม
มาหอยสามตัวน้องตัวน้อย
เอาจอกมาให้ด้วยนั่งได้มากินน้ำนะ
โอเคสะพี่น้องเอ้ยมานั่งเว้านัวหัวม่วนกับป้าเรื่องคลอดสิเป็นจังได
สิบอกแล้วเนาะว่ามาถามความรู้สึกป้ามาแรงเจ็บท้องนี่
<laughs> ถามความรู้สึก โอ้ไวปานนั้นบ่เฮ้ย
ไว้นะ เอาเบิ่งไว้สิเวียนหน้าบ่
มาถามความรู้สึกป้าๆเนาะว่าเป็นจังไดนะเฮาสิได้แบบ
เป็นไงเนาะบางคนมันก็บ่คือกันเตรียม
เตรียมพันเด้เตรียมใจเด้
ทำใจเตรียมใจเตรียมพร้อมไว้แล้ว
<laughs> ทำใจแล้วเนาะทำใจไว้วะ
เตรียมพร้อมเด้อ
เลย
อดเอาเด้อ
เตรียมพร้อมแล้วเนาะเป็นแม่มันเดี๋ยวชี้เดี๋ยวพร้อมทุกอย่างนะจ๊ะ
ย่านนี่เนาะ
ไก่กดอ่ะ
บอกเลยย่านนี่เนาะเห็นไรบอกให้เราย่าน
<laughs> ขนาดนี้เลย
เนาะมาฮอดปานนี้ยังสิย่านอยู่ย่านจังไผก็เคยนั่นเนาะหมดทุกคน
อย่าแล้วเนาะเฮ็ดได้เสีย
อืม
ไปก็เป็นไปก็มี
ก็ ตอนนี้แหละพี่น้องเลยขอลาพี่ลาน้องไปละบัดนี้
โดยเอาเว้านัวหัวม่วนน้ำกันพี่น้องเอ้ยลงมาดิดน้ำกันเนาะมาคบ
จัก
กันอยู่เฮือนป้า
ไปใส่เนาะลงมานี่แหละ
ไปทางไหนมื้อนี้ก็สิได้แดดแน่มื้อนี้เนาะ
แดดได้แล้ว มันแดดได้นะ
ทั้งแดดทั้งบดแน่น่ะเดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็แดดอยู่
หนทางแหก
พอมันหมั่งหน่อยนึงยามมื้อแลงบ่ได้ยันตกนี่อากาศมันก็นั่นอยู่มันมีแต่อยากตกค่อนสิแจ้งเนาะ
มักตกกลางคืน <laughs> สิได้สิ มักตกกลางคืน
ฝนตกตอนไหนค่อนสิแจ้งอะเนาะ
เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่พี่น้อง
โดย มาพบมาพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเลยเนาะ
ก็ ฝากช่องคือเก่าฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าพี่น้องเลย
โดย
เปิดช่องใหม่เนาะยังยังแบบ
เว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ
ผิดพลาดได้ยังเว่าผิดพลาดแนวใดก็แนะนำกันมาได้เลยพี่น้องเด้อ
โดย
สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเด้อพี่น้อง
โดยสบายดีเด้
สบายด
อ
ี